อ่าแกหนีไปไหนไม่ได้หรอกไอ้เจเลี้ยง ใช่พวกเราล้อไปหมดแล้ว เมื่อไหร่วะเนี่ยเฮ้ย ไม่มีทางหนีให้แกรอดเด็ดขาดหรอกฮ่าฮ่า เออ ชิบหายแล้ว แกไม่รู้หรอกว่าอะไรจะกำลังจะมา แกฉันไม่เชื่อแล้วฉันจะจัดการแกตายไปเลย ก็เข้ามาดิครับไม่กลัวหรอกครับมีเหลี่ยมเลยนะแกก็เข้ามาสิไม่กลัวหรอก เออ ว่าแค่นี้เหรอโอ้ แค่เลเซอร์แสงมีค่าดวงตาชิบหายแล้วมันมีแสงหรอกคุณรู้แสงสีเขียวไป What the อ่า โอ้อะไรวะเนี่ยมันใส่เก่ง ยิงแม่งเลยยิงยิงยิง เออเย้ฮ่าฮ่า แกว่าจะทำอะไรสปิกกันไหมของฉันเป็นของฉันเลยเนี่ย แกมาดิเอ้ามาได้ไงโนโน มันหลบได้ดีกว่ามันยิงเลเซอร์ชิบหายแล้ว เย็ดกระโบเออ อ้าวเลเซอร์ก็มาดิค่ะไอ้ เฮ้ยเฮ้ยแกตายเออ อ้า ไป ติ๊กแอกของฉัน ปืนมานี่ ยิงปากเลย แกตาย แกว่าจะทำอะไรฉันไม่ได้หรอกไอ้อุ้ยปรสิต คุณจะโคคนทำเลยเออ แกจะทำอะไรกับฉันแกก็เข้ามาดิอ้า อุ้ย ชิบหายแล้ว อ้า ไม่เชื่อ ช่วยด้วยแกตายซะ จะฆ่าแกให้ได้เลยเอาไว้อุ้ยนี่มันจะทำอะไรตัวเล็กเออชิบหายแล้วกูวิ่งไปแล้วอ่า เหยียบมันไม่ได้ ระเบิดบอม บอม เออ บอม เดี๋ยวฉันโอเคอยู่เออแกว่าจะทำอะไรได้ ตายซะ เลเซอร์ยังอยู่เดี๋ยวเย็นเย็น แกที่ว่าจะทำอะไรได้เราไม่ต้องจัดแทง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 ยิงยิงยิง โอ้ยโดนเล่นทีอ้า โอ้ยแบบโอ้ยเออเดี๋ยวที่ว่าจะทำอะไรจ้า จะทำอะไร อ้าพูดแบบประกันสิวะ อุ้ยเลเซอร์มันเก่งจังเหลือเกินโอ้ยิงมันเอา ฮ่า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 โอ้มันเดือดเปล่าอี ตายสายจีกันแต่แต่ว่าแน่ แกคิดว่าจะทำอะไรฉันได้ มาดิโต โอ้ยแล้วกำลังไม่โดน แค่นี้ไปโรคจะบอก ฮ่าฮ่า เซมิกอนดูตา ที่มาแล้วมีเซมิกา เออว้าว ยา แกคิดว่าจะทำอะไรฉันได้ไม่มีทางหรอกนะ เออ หมด ดูบอยโอ้ย ไปแล้ว โอ้ยเป็นได้เป็นไปไม่ได้ เฮ้ย เป็นไปไม่ได้ ไปเลย พวกบ้า